กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ งวดก่อนนะคะ งวดก่อนเนาะ น้องโซ่ก็ให้เข้า 3 ตัวนะ พี่ๆแม่ๆจ๋า 798 นะคะ เข้า 3 ตัว 798 บนก็เข้านะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ ใครได้เฮบ้างคะ ใครได้มีความโชคดีบ้าง น้องสาวโซ่ไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าวันนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นของวันนี้กันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะคะ โอเคนะคะ ไม่รู้ว่ามันเบลอหรือเปล่านะ พี่ๆแม่ๆจ๋า ถ้าเบลอก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวชื่นชอบนะคะ ขอเป็นนะคะ 79 นะคะ 7976 นะคะ 7976 เนาะ มันจะไม่สบายเลย ตัวเน้น 70 นะคะ 7007 นะคะ ยังเป็นตัวเดิมนะคะ ยังเป็นตัวเดิม 89 นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าน้องโซ่คำนวณเจอนะคะ อันนี้น้องสาวโซ่ก็อันนี้นะคะทุกคน ไฟมันไม่มีเหมือนในห้อง <laughs> อย่าทวงมือน้องโซ่เด้อทุกคนเด้อ นะคะ เพราะว่ามืดนะคะทุกคน หนูอยู่ในสตูนะวันนี้นะคะ 89 86 นะคะ 89 86 นะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะก็จะเป็น 9009 กลับด้วย 60 นะคะ 8008 นะคะ 4004 นะคะ โอ้โอ้ขาน้องโซ่ทุกคน 63 63 ก็เด่นอยู่นะทุกคน 63 เผื่อใครชอบนะคะ อันนี้แถม 6393 ถ้าเอ้ย 6393 ไม่ใช่ 98 นะทุกคน เผื่อใครชอบนะคะ ไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะ ทุกคนหนูนั่งนานแล้วรู้สึกมันจะเป็นตะคริว 00 นะคะ 77 วันนี้มีเบิ้ลนะทุกคนนะ วันนี้หนูคำนวณเจอเบิ้ลเยอะเลยนะคะ 88 โอ้ 6699 พุ่นเยอะมากทุกคน จริงวันนี้ให้รูดเบิ้ลไปเลยนะคะ 99 พุ่น 66 โอ้ย เยอะจังเลยเบิ้ลวันนี้ จริงนะคะวันนี้เจอแต่เบิ้ลเลยนะคะ สำหรับ3ที่นั่งนะคะ007นะคะ707นะคะ897ตัวเดิมนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ777ทุกคน แล้วก็00ก็มีนะ0000อย่างเงี้ย แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามหรอก00นะคะ มันเจอนะคะ มันเกินแหละน้องโซ่เขียนเกินให้ดูแต่ละพี่น้อง ไม่เป็นไรนะคะพี่ๆดูก่อนนะงวดก่อนน่ะเข้า3ตัวแล้วนะคะเผื่องวดนี้พี่ๆไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะดูไปก่อนนะคะแนวทางน้องโซ่ก็มีเข้าไม่หลุดนะคะบางทีก็เข้าบ้างบางทีก็หลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้วันเกิดพ่อน้องโซ่นะทุกคนนะ เผื่อพี่ๆจะตาม05ก็ตามได้นะคะ โอเคนะคะก่อนออกไปนะคะน้องสาวโซ่ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยหาค่าเค้กให้พ่อก่อนทุกคน เผื่อได้ วันเกิดพ่อนะคะ เด็ก ขอให้พี่ๆแม่ๆนะคะ กดเลิฟกดไลค์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องโซ่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้าไปแล้วนะคะพี่ๆแม่ๆจ้า